สวัสดีค่ะเมย์ค่ะวันนี้เมย์จะพาทุกท่านนะคะ มาชมหน้าโครงการที่ดินที่เราจะประกาศขายนะคะคลอง5คลองหลวงปทุมธานีนะคะ ฝั่งตะวันออกนะคะ อันนี้คือหน้าโครงการ ที่ดินที่เราจะประกาศขายนะคะ มีทั้งหมด 50 ไร่นะคะ นี่นะคะบรรยากาศหน้าโครงการนะคะ คอยพบเร็วๆนี้นะคะ ที่ดินนะคะ แบ่งขายคลอง5คลองหลวงปทุมธานีนะคะ คอยติดตามนะคะ เพจโมเมขายที่ดินนะคะ YouTube โมเมขายที่ดินนะคะ 0924982979 ค่ะ แล้วพบกันนะคะ สวัสดีค่ะ